สวัสดีคุณตาครับตาชื่อตาชื่ออะไรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สายันคนกลางครับ
ครับวันนี้เห็น หลังคาบ้านทรงทรงคือสวยๆ เออมันเหมือนกับหลังคาสันไทยใช่ไหมแสงไทยหรือสันไทยสันไทยสันไทยมันมีสองชั้นแต่มันมีโฟมอยู่ในกลางเนี่ย
แผนไทย
มันผมเพิ่งเคยเห็นนะเขาเรียกอะไรยังไงครับตาลองให้ความรู้หน่อยครับ
เอ่อเขาเป็นไอ้หลังคาปิงปอง
หลังคาปิงปอง
ปิงปองไง
มันมันเป็นยังไงมันมีคุณสมบัติยังไงครับตา
คือเขาบอกว่ารับประกัน ความร้อน
ของความร้อน
อ่าเขารับประกันไม่ไม่ไม่ร้อนไม่ต้องใช้แอร์
โอ้นี่
อ่า
เราเขาวิธีการยังไงลองตาลองเราฟังมันมียังไงการใส่ยังไง เขา
ทำน่ะเขาเขาไม่ต้อง คือพูดห้องนึงนี่เขาใช้แต่ รัดคอสี่ตัว
รัดคอคือเล็ก
เออเออเออสี่เหลี่ยมน่ะสี่เหลี่ยมนี่
ใช่ไหม สี่เล็กแค่สี่เหลี่ยม
อ่าไม่ไม่ต้องยันทันไม่ต้องอะไรแค่ เนี่ยถ่ายดูมันจะเป็นแต่นี่มันติดเฉยๆแล้วนี่
อ่าตัวนี้
ตามนั่นจะมีสี่เหลี่ยมเองทำไว้
สี่เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมเสาเนาะสี่สี่
เออแล้วเองก็จะชอบสีเสาอะไรเองก็ทาเอาแล้วก็
สี่คูณสี่ครับ อ่าครับ
โชว์เสาเฉยๆทางบนนี่ไม่ไม่ต้องทำฝ้า
ไม่ทางฝ้า
ไม่มีฝ้าเออประหยัดไปหลาย แต่ราคาแพงหน่อยนึงแต่มันก็มาเฉลี่ยแล้วใกล้เคียงกัน
อืม
ถ้าหญิงมันจะต้องมาทำฝ้าทำ ค่าแรงอะไรเพิ่มมัน
ต้องมีอันนี้ไม่ต้องมีไม่ต้องมีครับไม่มีฝ้าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ก็อากาศไม่ร้อนเนาะ
อันนี้ไม่ต้องเลย ไม่ร้อนไม่ร้อน
นี่ผมก็อยู่อยู่วันนี้วันที่สามเมษาหกห้า
อ่าอ่าไม่ไม่ร้อนกลางวันนี่มันนอนอยู่นี่สบายเลยนี่เออ
มาอยู่ เนาะ เนาะผมดูก็ข้างนอกร้อนนะครับเนี่ยแดดร้อนจวดๆแต่มานั่งอยู่เย็น
ร้อนแน่นอน เย็นเย็น
เนาะ อันนี้มันเป็นลักษณะเป็นแสงแสงไทยสองสองตัวใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าสองตัวบนล่าง
บนกับล่าง ไอ้ตัวนี้มันก็ห่างกันเท่าไหร่ครับประมาณ
อันนี้หกเซน
หก
มันจะมีหกกับสิบแต่เองสั่งเอาหก
หกเซน ก็คือใช่ใช่อะไรใช้โฟม
โฟมโฟมนี่
ใช้โฟมตัวนี้นะครับเนี่ยใช้โฟม
เออโฟม
ใช้โฟมตัวนี้
อืม
ใช้โฟมตัวนี้ในการที่จะมา
นั่นแหละ มัน
ไป
แล้วเขาอัดอัดน้ำยาโดยไม่ใช่อัดเหมือนในไอ้สันไทยที่ตามร้านอันนี้เขารับประกันอัดไม่มีหลอกมีตึมเลย
ให้ก่อน อืม
เขา
ก็
ไปดูเขาแล้วเขามัน
ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรั่วซึม
ไม่มี
ไม่มี
เขารับประกันลมด้วย
แล้วก็แผ่นก็แผ่นเนี่ยเขาก็อัดน้ำยา
มดเออ
อืมลมก็ไม่เข้า
แต่นี่เองยังทำไม่เรียบร้อยรอผนังที่มองนี่เดี๋ยวรอ
รอผนังพิษเนาะ
รอสั่งมา
อืม
ผนังเขาก็จะหนาหนาตีเท่านี่เท่าโฟม
อ๋อผนัง
เขาจะ
ไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ยตา
เออ
ไอ้ตัวนี้คือตัวหุ้มใช่ไหม
อ่าตอนนั้นเขาเขาเออเขากรอบกันเฉย
ตัวปิดขอบ ตัวปิดขอบอืม
เออสวยเลยเลย
เป็นรางเนาะ
เออเลือกสีใดเองเองเหมาสีนี่ก็ได้ทุกแล้วแต่เองจะเลือกสีมันมีทุก
ครับ อืม ข้างนอกนี่สีอะไรตา
เออ
ลองดูสีฟองสีโอ้มาดูสี
หลังคามันก็สีฟ้านั่นแหละสีนั่นแหละ
หลังคาสีฟ้าครับสวยงามเลยครับ
เออ เออ
อืมอันนี้ก็ทาสีหรือเราเลือกสีได้เนาะ
เลือกได้อันนี้เองจะเอาสีไหนก็ได้นี่ล้างมันนี่
เขาทาสีให้ อืม
อืม
โอเคครับวันนี้ก็มาได้ความรู้หลังคาปิงปองเขาเรียกหลังคาปิงปองเนี่ย
ปิงปองอะไรอยู่ที่คิว
<laughs> อยู่กันไหน
ที่คิว
ดีคิวทำไงไปรู้จักไปทำไงถึงรู้ว่ามันมีหลังคาแบบนี้
มันก็ลูกไอ้พวก
<laughs>
น้อยๆมันก็ดูในไลน์ในนั่นไงแต่มันทำมาเป็นสิบปีแล้วนี่
อ๋อ โอ้เนี่ย
บริษัทนี่
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันจด จดลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศเนี่ยมันส่ง มาเลส่งอินเดียส่งเขมรส่งลาว
อืม
ส่งหมด
ครับผม
วันที่มันมาส่งนี่สองคันนี่คันนึงก็ไปส่งบึงกาฬคันนี้ก็มาส่งนี่
อืม
มันทำไม่ทันเลยตอนตอนสั่งอันนี้มันครึ่งเดือนได้ตอนนี้สั่งสั่งผนังนี่
อืม อืม
เดือนหนึ่งต้องถึงได้เพราะมันจน
ครับ ครับ
ขายดีมากเลย
อืม อาจจะอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่า
ส่งตาม อ่าแพง
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ตารางเมตรละ
ตกเท่าไหร่
หกร้อย
ไปถึงทางข้างบนข้างล่างควบเลยใช่ไหม
นี่แหละข้างบนนี่
หรือที่เป็นแผ่น
ตารางเมตร
เป็นตารางเมตรเลย
อ่าตารางเมตร
แต่ยาวสั้นอะไรแต่ตีเป็นตารางเมตร
ทั้งหมดนี่สองแสนกว่านี่
เฉพาะหลังคา
อ่าคนละ
ตัวตัวเล็กด้วยไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเล็ก
เอาหลังคาอย่างเดียว
ราคาอย่างเดียวสองแสนกว่า
สองแสนตั้งข้างบนข้างล่าง
เออนี่แหละราคา
อ่า
รางสองแสนกว่า
อ่าแต่นี่ไอตัวเล็กเนี่ยเราเรา
ทำเอง
เราทำเองแต่ให้เขามาวัดเรามาลง
พอ ไม่เองก็ทำแล้วก็วัดไปบอกเขา ทำแล้วก็วัดวัดระดับไป
อืม ครับ
ไปบอกทางร้านเขาก็แทน
ครับ
นั่นแหละ
วันนี้ก็ได้ความรู้
นั่นแหละ
ในการทำหลังคาแบบใหม่ชื่อปิงปองซึ่งใช้สันไทยขนาบบนขนาบล่างข้างในเป็นโฟม
อ่า
กันความร้อนไม่
กันกันก็ร้อน
ไม่ต้องในตอนยืนอยู่ก็ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
มันก็ อืม นะวันนี้ก็ได้รับความรู้ดีจากตาสายัน
อืม อ่าใจเย็น
ขอเหนียวกลาง
อ่า
อยู่ตอนนี้อยู่บ้านนนตะกลาง
ไอ้ไอ้ไอ้ปราสาท
อยู่กะ เอ้ยบ้านอะไรโทษโทษ <laughs> เออ
โน้นพัฒนาแหละโน้นก็จริงๆโน้นพัฒนาบ้านปราสาทอะไรอันเดียวกัน
นนทนาบ้านประสาทนะครับอันนี้ก็อยู่กลางกลางทุ่งนาครับเนี่ย
อ่ากลางทุ่งนาเออ
กลางทุ่งนามาสร้างบ้านอุ้ย
ห่างจากบ้านกิโลกว่าสองกิโลเลย
นี่ครับครับอันนี้ก็ได้รับความดีขอบคุณตาสายันขอเหนียวกลางมากครับวันนี้ก็เผื่อใครสนใจมาแวะดูได้ไหม
ได้
มาแวะเยี่ยมเนาะ
เออเข้ามาเลย
เผื่ออยู่แถวนี้
อันนี้ นู่นเรื่องเรียก
ถัดไปกับบ้านนนคุณกันเนาะ
นี่นี่ไปนู่นนู่นกัน
บ้านนกันเออถัดไปนี่ครับ
นู่นเลี้ยงแหนอีกหนึ่งแหนเต็ม
เรียกทำไมทำไม เรียกไปทำไม
อ้าวแหนแหนที่เขานั่นน่ะมัน
ในแดงเนี่ย
เออแหนแดงมันจะมีอาหารวิตามินอะไรมันให้ปลากินให้เป็ดให้ไก่
อ๋อ อืม
ซื้อมาสองโลเนี่ยตอนนี้เต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขยายอีก
เนี่ย เนี่ย
อืมจะขยายปลูกออกมาอีก
โอ้เดี๋ยวแวะไปดูหน่อยได้ไหมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคลิปในการไอ้ชมไอ้นี่ครับ
ได้ก็เดี๋ยว นั่น
ไอ้หลังคาขอบคุณมากตาสวัสดีครับ
ครับ